จะมาบอกวิธี การกดซื้อสินค้านะคะใน dealshaker ใหม่แล้วก็การเพิ่มที่อยู่ใหม่นะคะ ก็อันดับแรกเราก็หาลิงก์ไว้แล้วเราที่เราซื้อจะซื้อสินค้านะคะ เราก็ไปเอาลิงก์ค่ะ นะคะ แล้วเราก็ พิมพ์ที่อยู่ที่เราจะใช้ใส่ไปเลยนะคะ เตรียมเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็แค่ Copy วาง Copy วางนะคะ เอาลิงก์ไปวางนะคะ ข้างบนค่ะ แล้วเราก็กดไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินนะคะ ล็อกอินนะคะ จิ้มไปที่รูปคนนะคะ จะเห็นไหมคะรูปรถเข็นรูปคน จิ้มไปที่รูปคนก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ อีเมลนะคะ แล้วก็ password ที่เข้าบัญชี OneLike ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เข้าไปที่รูปหน้าตัวคนค่ะ นะคะ เพื่อเลือก เพื่อเลือกบัญชีเห็นไหมคะ บัญชีซ้ายฝา เออ ตรงนี้จิ้มเข้าไปค่ะ เราจะเลือกบัญชีที่มียูโรและก็มี OneCoin อยู่นะคะ บัญชีนี้มีหก หกจุดหก ยูโร แล้วก็ สามหมื่นฝา coin ถ้าบัญชีท่านยังไม่มียูโร ท่านไป ขอจากเพื่อนมานะคะ แลกเปลี่ยนกันค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ กดเพิ่ม Add Cart นะคะ กดสินค้าใส่ตะกร้าค่ะ มุมบนขวามือเห็นไหมคะ รูปตะกร้ามีรูปหนึ่งค่ะ กดค่ะ กดที่รูปตะกร้านะคะ Proceed Check Out ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ไปเพิ่มที่อยู่นะคะ ใครที่มีที่อยู่แล้วลองกดปะดูนะคะ ถ้ากดไปก็ไป ถ้าไม่ไปมาเพิ่มที่อยู่ตรงนี้นะคะ บวก add new เนี่ยค่ะ บวก add new address นะคะ ตรงสีฟ้าๆนะ ใต้ที่ใต้รูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ย จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปเพิ่มนะคะ ใส่ชื่อท่านค่ะ ชื่อเล่นก็ได้ อันนี้ก็ใส่ประเทศนะคะ เราก็จะใส่ไทยแลนด์ ที่อยู่เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะคะ ที่อยู่ที่จะส่งสินค้าค่ะ นะคะ ค่ะ นี่ไทยแลนด์ค่ะ แล้วก็จังหวัดค่ะ เราก็ใส่ที่อยู่ของเราไป จังหวัดที่เราอยู่ ค่ะ ใส่เมืองนะคะ อืม ใส่รหัสไปรษณีย์ค่ะ นะคะ ใส่ address อันนี้ดิฉันพิมพ์ไว้ที่ ในไลน์แล้ว ดิฉันก็แค่ไป copy มานะคะ แล้วก็มาวาง มันก็จะเร็วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆวางแผนก่อนนะ อันนี้หกหกถูกต้องแล้วค่ะ อืม แล้วก็ confirm contact นะคะ อืมเฮงนะคะ แล้วกดสีเหลืองค่ะ เพิ่ม address นะคะ หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ลิงก์หายไหมนะคะ ลิงก์หายนะคะ เราก็กลับไปที่ ไลน์ ค่ะ ไปเอาลิงก์นะคะ Copy แล้วก็มาวางที่ Google ด้านบนค่ะ จิ้มวางลงไปตรงช่องว่างๆเนี่ยค่ะ นะคะ วางค่ะ กดไป ลิงก์ก็จะมาแล้วนะคะ ท่านก็จะกดซื้อสินค้าต่อได้เลยค่ะ ก็เรามี add cart อยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้อง add cart แล้ว เรากดสินได้เลย อันนี้ก็มีอยู่แล้วไม่เอานะคะ เลื่อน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 กด continue อืมนะคะ เรียบร้อยค่ะสำเร็จนะคะ เห็นไหมคะ เราจ่ายเงินสำเร็จละ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นนะคะ ไปเอา ไอ ดี ให้ เอา ไอ ดี คูปองให้ร้านค้าค่ะ เพื่อที่จะแลกกับสินค้านะคะ เราจะติดต่อร้านค้าตรงไหนคะ เราก็ไปกดวางให้ร้านค้า เรียบร้อยค่ะ การซื้อสำเร็จนะคะ การลดเพิ่มที่อยู่ก็สำเร็จนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ